สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับวันนี้ตรงกับวันหยุดนะครับผมก็เลย มาทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำช็อกโกแลตนะฮะเป็นช็อกโกแลตแบบปั่นนะครับ วันนี้ช็อกโกแลตที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นช็อกโกแลตของบอนช็อกโกนะครับเป็นช็อกโกแลตสำเร็จรูปนะครับ 3 in 1 นะครับผม โอเคครับผมส่วนวิธีการแล้วก็ส่วนผสมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะให้เราเตรียมน้ำร้อนนะครับที่ 60 ml นะครับแล้วก็เติมผงช็อกโกแลตพูนๆเนี่ยฮะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับผม เราชงช็อกโกแลตให้ละลายก่อนครับ วันนี้เราจะใช้ครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ผมใช้ยี่ห้อ Coffee Mate นะครับครีมเทียมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะครับ โอเค ชงส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งฮะให้ส่วนผสม ให้ละลายก่อนนะครับ โอเคหลังจากที่ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่วนผสมต่อไปที่เราจะใช้ก็คือ เป็นนมข้นจืดนมข้นหวานนะฮะเราใช้อย่างละ 30 ml นะครับวันนี้ผมใช้ของคาร์เนชั่นทั้งคู่เลยครับ ต้องบอกว่าทุกเมนูเลยนะฮะที่เราใช้นม ของคาร์เนชั่นนะครับ ใส่ซอสช็อกโกแลตนะฮะ 10 ml ครับผม 10 ml นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้น้ำช็อกโกแลตพร้อมที่จะปั่นแล้วนะครับผม โอเคครับหลังจากนั้นให้เราเตรียมน้ำแข็งนะครับวันนี้ผมใช้แก้วเสิร์ฟ 18 ออนซ์นะครับก็ เตรียมน้ำแข็งให้พูนแก้วนะครับ แล้วก็เติมเพิ่มไปอีกนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราจะไม่ใส่ฟองนมนะฮะเราจะใช้ปั่นแบบ พูนแก้วนะครับแล้วก็แต่งหน้าด้วยซอสช็อกโกแลตนะครับ เติมน้ำช็อกโกแลตเราลงไปนะครับ วันนี้เราจะแต่งแก้วด้วย ซอสช็อกโกแลตนะฮะประมาณนี้ นี่ครับ เพื่อให้เกิดสีสันของเมนูช็อกโกแลตนะครับ เทน้ำช็อกโกแลตปั่นที่เราปั่นได้เมื่อสักครู่นี้นะครับลงไปที่แก้วเสิร์ฟ 18 ออนซ์นะครับ เป็นเมนูยอดนิยมอีกหนึ่งเมนูนะฮะสำหรับ ร้านกาแฟที่ต้องมีนะครับสำหรับช็อกโกแลตปั่น เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าด้วยซอสช็อกโกแลตอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับสำหรับเมนูช็อกโกแลตปั่นนะฮะสูตรเข้มข้นนะครับ by คนทำกินนะครับ นี่นะฮะ เป็นเมนูปั่นที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งเมนูนะครับโดยวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำนี่ที่ผม ได้อธิบายไปแล้วนะครับก็ไม่ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะฮะผมทำไว้เป็นแนวทางนะครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดเอาไปลองทำแล้วรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนทำกินด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ